ขอวีซ่าเยี่ยมญาติห่างๆทำยังไงให้มีโอกาสผ่านญาติห่างๆเนี่ยคืออาจจะเป็นพี่สาวน้องสาวของพ่อแม่หรือป้าลุงหรือปู่ย่าหรืออะไรที่เรามักจะไม่มีหลักฐานพิสูจน์ความสัมพันธ์เพราะว่าเขาอาจจะเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศตั้งนานแล้วไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบแรกเขากลับมาไทยเป็นประจำเราไปเจอเขาเป็นประจำอันนั้นง่ายไม่มีปัญหาเพราะว่าเราจะต้องมีรูปที่เคยถ่ายกับเขาเยอะอยู่แล้วใช่ไหม คือสำคัญที่หลักฐานพิสูจน์ความสัมพันธ์นั่นแหละซึ่ง ในเมื่อเราไม่มีเอกสารราชการยืนยันแล้วเนี่ยถ้าเรามีรูปถ่ายนะ มันก็ง่ายไงส่งรูปถ่ายที่ถ่ายกับเขาอะส่งไปเยอะๆเลย แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆก็แทบจะไม่เคยเจอหน้ากันเลย อาจจะแบบว่าเป็นญาติที่ห่างมากๆแล้วก็แทบจะไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำแต่อยากไปเยี่ยมเพราะอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อยากไปเยี่ยมซึ่งตรงเนี้ยสถานทูตเขาก็จะสงสัยเหมือนออฟแหละว่าถ้าคุณอ้างว่าเป็นญาติกันแต่คุณไม่เคยคุยกันเลยแล้วคุณจะไปเยี่ยมเขาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ยากเราจะต้องพิสูจน์ความสัมพันธ์ให้ได้ซึ่งทั้งสองกลุ่มนะทั้งกลุ่มที่เขากลับมาไทยทุกปีเจอหน้ากันประจำกับกลุ่มที่แทบไม่ได้คุยกันเลยเนี่ยสำคัญคืออย่างแรกเอกสารผู้เชิญก็แน่นอนจะต้องครบต้องแน่นบางประเทศอาจจะต้องทำใบการันตี ประเทศที่ไม่ต้องทำนะเท่าที่ออฟจำได้อันนี้คือไม่มีใบการันตีนะก็คือสวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์อเมริกาอังกฤษแคนาดาออสเตรเลีย ก็ประมาณนี้หลักฐานผู้เชิญก็คือใบการันตีถ้าต้องทำแล้วก็เอกสารการงานการเงินจดหมายเชิญอันนี้ต้องเอาให้ครบแต่หลักฐานความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกถ้ามีรูปถ่ายก็จะง่ายเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีก็แนะนำให้เหมือนเดิมเกี่ยวกับหลักฐานความสัมพันธ์ก็คือไปคุยวิดีโอคอลกับเขาเยอะๆทำทุกวันแล้วก็ให้ใส่เสื้อผ้าต่างกันหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะให้รู้ว่าคุยกันเป็นประจำบางทีมันมีบันทึกกันคุยด้วยใช่ไหมก็เอาด้วยแล้วก็ถ้ามีแชทเป็นตัวอักษรก็เอาด้วยคือไม่เคยคุยก็ต้องคุยแล้วแหละเพราะไม่งั้นแล้วมันไม่น่าเชื่อถือไง แล้วก็อีกอันนึงคือ เราสามารถลำดับญาติได้เขาอาจจะเป็นอะไรพี่สาวของพ่อหรือว่าอาจจะเป็นลุงห่างๆหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมลำดับญาติให้เห็นนิดนึง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือถ้ามีหลักฐานที่แบบว่าสมมุติว่าเป็นพี่สาวของพ่อใช่ไหมแต่เปลี่ยนนามสกุลไปแล้วอ่ะโอเคหลักฐานการเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยมันอาจจะหาเยอะนิดนึงหลักฐานที่ว่าเขาเคยใช้นามสกุลเดียวกับพ่อเสร็จแล้วก็หน้าทะเบียนบ้านของพ่อกับหน้าทะเบียนบ้านของเขาว่าแบบมีพ่อแม่คนเดียวกันหรือถ้ายังหาสูติบัตรได้อยู่นะซึ่งอาจจะเก่ามากแล้วต้องไปคัดใหม่หรือยังไงก็คือเอามาโยงกันให้ได้ว่าเขาเคยมีนามสกุลเดียวกันกับพ่อแม่หรือกับทางฝั่งเราแล้วก็มีพ่อแม่เดียวกันนามสกุลเดียวกันก็ลำดับญาติเป็นผังตระกูลให้เขาเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ดีถ้าทำได้ แล้วแน่นอนตัวเราเองก็ต้องมีเอกสารเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับอย่างเคสที่ยกตัวอย่างเราก็ต้องเชื่อมโยงกับพ่อของเราว่าเป็นพ่อลูกกันใช่ไหมเสร็จแล้วพ่อเราก็ต้องไปโยงกับคนนั้นว่าเคยนามสกุลเดียวกันพ่อแม่เดียวกันอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำผังลำดับญาติไปเป็นรูปภาพ พ่อแม่ต้นตระกูลจากไหนเสร็จแล้วก็แยกมาเป็นใครคนหนึ่งก็คือเป็นฝั่งพ่อเราเสร็จแล้วก็แยกมาเป็นเราหรืออะไรประมาณนี้อันนั้นก็ดีถ้าทำได้ สรุปว่าเคสแรกจะผ่านง่ายอยู่แล้วถ้าเกิดเขากลับมาประจำเจอกันประจำคุยกันประจำแต่เคสที่2ก็คือจะยากนิดนึงต้องโยงให้เขาเห็นให้ได้ครับแล้วเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวีซ่านะครับหรือว่าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าก็เข้าไปได้ที่ gonoguide.com/visa นะครับเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ